เคยวิ่งแล้วมีปัญหาเรื่องเข่ากันไหมฮะ จะบอกอย่างนี้เวลาวิ่ง สังเกตที่ ปลายเท้าตัวเองแล้วก็เข่าตัวเองด้วยเวลาวิ่งถ้าสมมติว่าปลายเท้าเราบิดไปอย่างนี้ใช่สวนกับทิศทางที่เราวิ่งไปเนี่ยสิ่งที่รับน้ำหนักมันจะเป็นช่วงเอ็นด้านข้างอย่างนี้ถ้ากล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรงเงี้ยมันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ง่ายเพราะหนึ่งคือน้ำหนักมันถ่ายมาข้างหน้าแล้วใช่ เวลาวิ่งที่ถูกต้องก็คือเราจะวิ่งเอาส้นเท้าลงอย่างนี้ปลายเท้ากับเข่าเราจะชี้ไปข้างหน้าเสมอชี้ไปในทิศทางที่เราวิ่งไม่ว่าเราจะวิ่งไปด้านข้างปลายเท้ากับเข่าเราจะชี้ไปข้างหน้าเสมอชี้ไปทิศทางที่เราวิ่งเสมอ อย่างนี้เราจะไม่วางน้ำหนักกระแทกแบบนี้ถ้าเรากระแทกขาปุ๊บ มันจะมีแรงที่แบบกระทำต่อเข่าเรามากกว่าปกติ ใช่เพราะฉะนั้น เวลาเราวิ่งแค่เอาส้นเท้าวางเบาๆเฉยๆพอแหละใช่ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ แค่นี้พอแล้วและอีกอย่างหนึ่ง เวลาวิ่งถ้าใครที่มีปัญหาที่แบบวิ่งปุ๊บ แล้ว ส้นเท้ายกเนี่ยแรงจากข้างหลังมันจะถูกถ่ายมาข้างหน้าเอ็นตรงเนี้ยมันจะรับน้ำหนักมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นมันจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ โอเคเพราะฉะนั้นอย่าลืม 1 ปลายเท้ากับเข่าเราจะชี้ไปทิศทางที่เราวิ่งเสมอ 2 ก็คือไม่ต้องลงน้ำหนักแรงเกินก็คือลงแบบเอาส้นเท้าลงอย่างนี้เบาๆ ใช่ไม่จำเป็นต้องกระแทกลงอย่างนี้ ใช่แค่นั้นแหละ